ถ้าเราขอพรพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้แต่ไม่เคยสมหวังเลยเป็นเพราะอะไร และทำไมบางคนเขาขอแล้วได้ แล้วทำไมเราขอไม่ได้สักทีครับพระอาจารย์
บางคนเขาไปจุดธูปนะโยมอนุมาเขาไปจุดธูปเขาไปขอแล้วเขาพูดว่าหลวงพ่อพรที่โยมขอไว้ปีที่แล้วเนี่ยถึงคิวหรือยังนะ
อืม <laughs> เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
พระอาจารย์อธิบายสองประการพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ได้สอนให้เราอ้อนวอนขอแต่ท่านสอนให้เราตั้งจิตอธิษฐานคำว่าตั้งจิตอธิษฐานคือตั้งใจว่าจะทำให้สำเร็จงั้นพระพุทธเจ้าท่านไม่มีหน้าที่มามาให้พรใครพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้มีหน้าที่มาเสกให้เราสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
พระพุทธเจ้าท่านไม่มีหน้าที่มาเสกให้เราร่ำรวยแต่พระเจ้าท่านเป็นแรงบันดาลใจให้เราตั้งจิตอธิษฐานว่าฉันจะมีสุขภาพที่แข็งแรงจากการดูแลสุขภาพตัวเองฉันจะทำให้ครอบครัวฉันประสบความสำเร็จมีความร่ำรวยด้วยความขยันหมั่นเพียรในการทำธุรกิจในการทำมาหากินของฉันพอเราตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้เราก็มีแรงบันดาลใจในการทำพระพุทธเจ้าท่านก็นำเสนอเครื่องมือให้เราประสบความสำเร็จอ้าวคุณอยากประสบความสำเร็จใช่ไหมก็ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา
สาธุ
คุณอยากรวยใช่ไหมอุอากาสะอุถาสัมปทาขยันหา
อือหือ
อารักขะสัมปทารักษาทรัพย์ไว้ให้ดีกะกัลยาณมิตรคบแต่คนที่ทำมาหากินอย่าไปคบกับคนเล่นการพนันเที่ยวกลางคืนเดี๋ยวมันจะหมดตัว สุดท้ายก็สามารถชีวิตตาใช้ชีวิตให้เหมาะสมไม่สุรุ่ยสุร่ายเพราะฉะนั้นเวลาเราบอกว่าเอ๊ะทำไมพรที่ขอไปยังไม่ได้ต้องถามว่าตั้งแต่ขอพรมาเนี่ยได้ลงมือทำอะไรบ้างหรือยังพระเจ้าจะช่วยคนที่คุณลงมือทำด้วยตัวเองสองขยันหมั่นเพียรสร้างเหตุในปัจจุบันให้ดีสองอย่างนี้นะจะทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วพรที่เราขอก็จะเป็นจริง
สาธุ